สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาดูนะครับข้อเปรียบเทียบระหว่างเทคนิค2ตัวนี้นะครับ ไอตัวเนี้ยเห็นไหมทรงมันจะเป็น ค่อนข้างสี่เหลี่ยมเลยนะครับ ไอทรงนี้ก็จะเป็นเหมือนสไตล์ของแท้นะครับมันจะมนๆความแตกต่าง ความมนเห็นไหมตัวนี้มันจะมนกว่าตัวเนี้ย จะเหลี่ยม นะครับ สำหรับใครที่สั่งไปนะครับก็ แต่ไอตัวมนเนี่ยมันจะเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับมันจะเหมือนของแท้เพราะว่าผมจะเอาตัวนี้เป็นเกณฑ์ แต่ตัวเนี้ยเหลี่ยมๆเนี่ยคือมันจะมีน้อยแล้วครับช่วงนี้ มีน้อยมาก สำหรับลูกค้าซื้อไปนะครับก็คือไอ้ของผมเนี่ยผมจะทำเป็นมาตรฐานแล้วทีนี้มาเสียบแล้วมันไม่ติดนะครับ เวลามาเสียบเข้าไปแล้วไฟมันไม่โชว์นะครับไฟมันไม่ขึ้น ไอ้ตัวนี้นะ แสดงว่าไม่ถึงนะครับถ้าไม่ถึงอย่างเงี้ยบอกผมก็ได้เดี๋ยวผมทำไปเผื่อให้นะครับนะเสียบเงี้ย มันเข้าไม่ถึงนะครับไอ้เนี่ยเข้าไม่ถึง เนี่ยเห็นไหมขยับนิดนึงก็หลุดแล้วครับแต่ตัวเนี้ยที่เป็นที่มาตรฐานผมเนี่ยผมจะทำให้มัน พอดีนะครับ เนี่ยจะติดขยับก็ไม่เป็นไรเห็นไหม แต่ใครที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับแจ้งผมได้เลย แต่ผมจะทำเผื่อให้มันยาวขึ้นครับไอ้ตัวนี้มันสามารถเลื่อนได้นะครับเนี่ยเลื่อนได้ ไอ้อยู่ เนี่ยเห็นไหมเพราะว่าเนี่ยมันหนากว่ากันนะมาเสียบปุ๊บ เนี่ยติดแล้วโยกได้ อันนี้มันสามารถปรับได้เลยนะครับถ้าใครมีความชำนาญเรื่องในการบัดกรีนะครับซื้อไปแล้ว หัวเข้าไม่สุดนะครับก็บัดกรีนี้ยกออกแล้วก็เลื่อนออกมาข้างหน้านะครับ อันนี้เวลาใส่เนี่ยมันจะยาวไปเห็นไหมมันจะมีระยะของ PCB กับอันเนี้ยมันจะมีช่องว่าง แต่อันนี้มันจะพอดีเลย เนี่ยเห็นไหมจะพอดี อันนี้ นี่มันจะมีระยะดูตรงนี้นะครับตรงตูดมัน ไอ้ตูดนี้จะบางๆครับไอ้ตูดนี้ลึกเลยไอ้ตูดนี้หนาเลยเห็นไหมระยะ ระหว่างกรอบนะครับตูดมันนี่ จะบาง อันนี้จะเป็นมาตรฐานที่ผมทำไปนะครับแต่สำหรับใครที่เป็นไอ้ตัวเหลี่ยมแบบเนี้ย บอกได้นะครับนี่บอกได้เลยผมก็จะทำ ไอ้ล็อตยาวขึ้นให้ตูดมันยาวขึ้นนะครับให้มันพอดีนะครับเนี่ย มันจะค้ำเลย โอเคครับผม